เป็นโปรเจกต์ใหม่ผมครับ กับ Smith D-Cox ครับ อืม ครับ ผมชอบตกกระสูบเล่นมากกว่า ตกแล้วครับ น่าจะตะเพียนนะ <laughs> ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
ลุงเอาไหมครับ
ปลาตะเพียนครับ
ถ้าลุงไม่เอาขอได้ครับ
อย่าปล่อย กระสุนหรืออะไรอะตะเพียน
ตะเพียนครับ
จะเลี้ยงหางแดง
ตะเพียนทองครับ
จะแห่เปล่า
อืมตะเพียนตะเพียนทอง ระวังโดนคันเบ็ด
น้า น้าเอาไหมครับ
ไม่เอาครับ
ขอได้ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาไปทอดไปทอดทอดตัวนี้รู้แล้วโอเค
เอาเอาที่บ้านกูได้ไหม
ขอ
ระวังมือระวังมือ
ทีมดิเฟม
อ่ะถือดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่นั่นให้ดีกว่า น้องน้องปล่อยก่อน
แป๊บนึงครับ
น้องปล่อยน้องปล่อย
เอาไปเลยไปเลย เอาไปเลยมึงยังไม่อยากได้เลย
อะไรก็จะจับให้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เพื่ออะไรของมึงวะ ขึ้น
ไหนน้องใส่อะไร อืม
จะทะเลาะกันทำไมวะ
อืม เอาไปเลี้ยงได้เนี่ย มันกินลูกปลาด้วยรู้ไหมน่ะ มันกินลูกปลาด้วยรู้ไหมน่ะ เคยเคยรู้เปล่าว่าปลาตะเพียนอย่างเงี้ยมันกินลูกปลาด้วยอ่ะ กระแหด้วย กระแหกระแหปลากระแหอ่ะ รู้จักปลากระแหเปล่า มันเนี่ยให้ปลาคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าหางมันจะคล้ายๆกระสูบ อืม มันกินลูกปลาด้วยนะ ปลาเสือก็กินลูกปลานะกินแมลงกินอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ว่าตกยาก มันชอบมาเป็นเดี่ยวเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย พี่อยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไร
เอาหน่อยยางมาเล่นใต้นี้ หัวมาทิ่มแล้วค่อยกอมาอยู่ได้ไหม
รู้จักปลาแปบเปล่า
อ๋อรู้จักครับ
ปลาแปบก็กินลูกปลานะนี่ไงบอกแล้วว่ากิน
เฮ้ยใต้เดียว
ไม่ใช่ปลาเนี่ยแหละ
แบบ ตะเพียน
ปลาตะเพียนนะพี่ว่า
เฮ้ยเตรียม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 หนีบเลยเฟรมเร็วเอาไปทำกิน อันนี้แค่มาตกเล่น
ใช่
เฮ้ยทำไมเขาได้ง่ายจังแสดงว่ามันเริ่มเข้าแล้วแน่เลย ใช่ไหมครับฝีมือ
อุ้ยนี่กินอันนี้กิน
ฝีมือ
ถอยถอย
แสดงว่ามันเริ่มเข้า อุ้ยยุ
<laughs> อันนี้ไก่แห
มันดูยังไงครับถ้าเห็นไอเดีย
หาง
อันนี้ปลาอะไรครับตะเพียน
อ๋อ
อันนี้ปลากระแหถอยระวังระวังคันเบ็ด
มันจะมีสีเทาๆใช่ไหมครับ
ใช่หางมันจะเหมือน หางมันจะเหมือนปลากระสูบ
เออถ้าเป็นตะเพียนตัวเมื่อกี้มันจะเป็น
ลองมาเทียบกันดูดิ หางจะเหมือนกระสูบ
แต่ตัวมันจะสั้นๆใช่ไหมครับ
มันก็เหมือนกันเนี่ยแหละ
อย่าเพิ่งเอาไว้ในนั้นแหละเดี๋ยวมันหลุดเฟรม
ผมพี่เอาให้
บอก
เดี๋ยวผมใช้นี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร จะจะเอาไว้เนี่ยนั้นใช่ไหม
ยิ้ม ปลาทอดแล้ว ปลาทอดแล้วแฟมเขาตียังไง แต่ว่าปลามันเริ่มเข้าฝูงไอ้ปลาเริ่มเข้าฝูงใช่ไหมครับไม่
<laughs> มันก็มีอยู่แล้วแหละในน้ำไม่เพียงแต่ว่าเราจะไอ้นั่นได้หรือเปล่ามันแล้วแล้วเดือดดวง
ตีตามจังหวะมัน โอ้โอ้ท้องมันจะไม่เหลือง
นี่
ไม่ล็อก
ดูหาง
มันจะเป็นสีเทาลงมาอันนี้มันแค่ตรงขอบเล็กๆอันนี้ท้องมันไม่เหลือง
ใช่ใช่ อันนี้มันจะไม่มีแถบถีบแถบดำ
ครับ
เดี๋ยวจะกลับละ
ท้องมันก็จะไม่เหลือง
โดนปลา มาแปด งั้นมีปลาขึ้น ส่วนลม ไม่รู้ว่าจะตีได้หรือเปล่า เหมือนโดนเลยครับ ส่วนลม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้โหสะถุง ปลาอะไรวะ ปลาแปบ ลมพัดจากซ้ายไปขวาเนี่ย น้ำมันขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ฟุย เรียบร้อย ขาด